มันเบาขนาดนั้นได้เลยเพื่อนผมถามจริงเลย เนี่ยปั่นอยู่เลยเนี่ย นี่คือคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์สดเพราะมันโคตรจะมันคือเปล่าหรอกผมขี้เกียจอัดคลิปด้วยเซตที่ผมไปเล่นในตอนไลฟ์เนี่ยจะเป็นเซตที่ช่องแชทมักจะเรียกว่าเป็นเซต bravo 6 going dark มันจะเป็นเซตที่จะให้ตัวเราเนี่ยแทบจะไร้เสียงหัวใจขนาดเรายกปืนเล็งก็จะเป็นเพราะ add-on คู่นี้ที่มันจะทำการลดระยะเสียงหัวใจลงขณะที่เราเล็งปืนโดยสีม่วงอันนี้เนี่ยจะลดลงให้8เมตรแล้วก็ส่วนสีเขียวเนี่ยจะลดให้อีก4เมตรโดยก็มา combo กับ perk Monitor ของด็อกเตอร์ที่จะลดระยะเสียงหัวใจให้เราอีก8เมตรขณะที่เรายังไม่ได้อยู่ในโหมดไล่ล่าเอามาลบกับระยะเสียงหัวใจพื้นฐานของลุงปืนแกเนี่ยก็จะให้ลุงปืนมีระยะเสียงหัวใจอยู่แค่12เมตรขณะเล็งปืนซึ่งมันแค่แบบแคบมากๆโอเคแล้วก็ในส่วน perk ที่เหลือผมเอาไปเนี่ยอันที่2ก็จะเป็นมองอล่าคนฮิวระยะ28เมตรแล้วก็อันต่อมาจะเป็นไม่นึกฝันของอันโนที่ถ้าเกิดเราทืบเครื่องเสียงหัวใจเราจะย้ายไปอยู่ที่เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นแทนแล้วก็ตัวเราจะเงียบเป็นเวลา30วิแล้วก็สุดท้ายจะเป็นโนวันเอามาก็เอาไว้กันแพ้เพราะว่าเซตที่เราเอาไปนั้นมันค่อนข้างที่จะเลอะเทอะชิบหายโอเคก็จะมีตามนี้เนาะไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเซตนี้มันจะเลอะเทอะแค่ไหนกันเชียวโอเคป่ะ let's go dude มันเปิดไหนนะเปิดนู่น ไป bravo 6 going dark เอ้ยเห็นละเห็นละ มันเบาขนาดนั้นได้เลยเพื่อนผมถามจริงเลย เสียงใจมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ ออกไปไหน อ๋อขึ้นบนโอเคดักก่อนดักก่อนดักก่อน เพื่อน โอ้โหทิ้งก่อน เมื่อกี้ขึ้นมาตรงเนี้ย ไปแล้วปะเฮ้ยได้เสียงคนโดด โดดตู้มาดิ อันนี้ก็ตกใจเลย อยู่ดีก็โดดตู้เฉย กำลังปั่นอยู่ได้ยินเสียงมันปั่น ถามจริงมันเล่นได้ยังไงเนี่ย เซตที่มันได้เล่นได้ยังไงก่อนแต่ละคนชั่วโมงบินก็2-3 พันเลยนะ มาละมาละมาละ ได้เล่นได้ยังไงก่อน โอ้โห เท่จัดประหลัดบอก โอเคดูขึ้นไปละคนนั้น โอ้โหเราลงไปแล้วเราชอบไปแล้วแต่ไม่โดน ไปไม่มีเสียงใจไปก่อนแป๊บหนึ่ง อันเน่เน่เน่เพื่อน โอ้โหนี่มันมือปืนจากพระการทุกคน มือปืนจากพระการ โอ้โหบ้าเลยโคตรแม่น ไม่โดนโอเคปล่อยก่อน Bravo 6 going dark นี่เสียงมันเจ็บนะ มันได้เล่นเลยมันได้เล่นเลยใช่ไหม อยู่กันไหนวะเนี่ย โอเคไม่มีเสียงใจแป๊บหนึ่ง น่าจะยิงกันอยู่ตรงนี้แหละ อู้เราดูไม่ได้ อ๋อเราดูไม่ได้จริงโอเคตรงนี้ ก็ได้ผม ฮะไม่โดนโอ้โหอย่างงอน อู้รอดรูโอเคปล่อย บนหัวมีคน เนี่ยปั่นอยู่เลยเนี่ย ปืนพี่ได้อยู่ไว้ โอ้โห เฮ้ยใครโดดมาได้ยินเสียงคนโดด <laughs> เห็นคนข้างหลังนะคนข้างหลัง ช่วยเหรอเทรดปะอ๋อไม่เทรด ว่าจะเทรด ใครนอนเองไหนอ๋อไม่ใช่ คนไปหัวคนหนึ่ง บนหัวเนี่ยบนหัวเนี่ย ลงมาได้ไอ้ ลงมา ลงมาลงมา เอ้ยทำอะไรวะน่ะ มือปืนมีนายจัดคนนี้ ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหบ้าเลยโคตรคม ไม่ทันนะผมไม่เป็นไรช่างมัน ได้แค่นี้ก็แค่นี้ แต่เพื่อเราอย่างนี้แปลว่าอะไรมาซ้ำได้มาดิ หิวแล้วผมคนนี้หิวไปละ โอ้โหว่าอะไรโคตรเก่ง ดูโพสแขวนอาทิตย์ไอ้นี่ไม่ใช่โป๊ทุกคน โพสแขวนนิดเด็ก เฮ้ยช่วยอยู่อ่ะ ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วอ้อมไปแล้ว ไม่เห็นหัวได้ไงวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ไอ้ไม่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  ไม่ไม่ โอ้โหบ้าอะไรโคตรเก่ง <laughs> อันนี้ขี้โม้จริง อันนี้ผมยังงงตัวเองแล้วผมทำได้ยังไงก่อนวะเนี่ย คือเล่นปกติไม่เคยได้ขนาดนี้เลยเนี่ย เฮ้ยไม่โดน ยังไม่ได้เลยมันไม่ได้โอเครอไปหนึ่ง เอ็มบอทออน <laughs> มาไปดิ แฮก โอ้ยเราก็แม่นเกินเดี๋ยวเราก็แม่นเกิน
The next day.
โอ้ด่านนี้ดีไหมก็ดีอยู่ด่านมันไม่ได้แบบมองเห็นตัวง่ายขนาดนั้นตามประสบการณ์ผมแล้วนั้นเซอร์มักจะเกิดแถวๆอุ้ย แถวฝั่งนี้ นี่ไงเห็นแล้วปะ นี่ รู้ได้ว่าผมมา อุ้ย
วิ่งติดเฉย โอ้โห มีโอกาสติดหนึ่งคนหนึ่งเครื่องสามเครื่องสูงมากเลยเนี่ย ไม่อยู่ bravo 6 going dark มาดิ อู้โดนเละไปก่อนนังแป้ง เอาเพื่อนอะไรเนี่ยเดินติดเฉย นี่ไงบอกแล้วหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ยเอาไปเขาวิ่งแปลกๆกันอะเขาโยกแบบโยกเหมือนโลกอะไอ้ว่าไม่มีแบบไม่มี movement ที่แน่นอนอะ มาอยู่ฝั่งนี้เพื่อน โอ้โหดูดิดูเขาวิ่งดิมันไม่มี movement อะ movement แบบไม่มีอะเดินติด ตอนเลงเช้าช้ามากครับผม 3.8 เองมั้ง ช่วงเดินอะเอาลืมไปมีเสาขาวด้วยว่ะ โอ้โหไม่ใหญ่ติดแล้วอะเครื่องอะคิดเอาแบบปั่นไปกันไวไวขนาดไหน ใครยกไม้เล่นวะเนี่ย โอเค มา bravo 6 going dark กำลังมาแล้วผม เนาะออกไปไหนเนี่ยโอเค มันนี่อ้าย มันกำลังไปคนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะทำทรงไปเดิน ออกฝั่งนี้แล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆเดินอ้อมไปเนี่ยว่าน่าจะนั่งฮิวอยู่คิดว่านะ นี่เห็นข้างหน้าอะไรเห็นละเห็นละเห็นละข้างหน้าเห็นละ บอกแล้วจำทรงเดินอ้อมไป เห็นข้างหน้าอยู่คนหนึ่ง หน้าอยู่คน อันเด่นๆได้ปะเห็นปะข้างหน้าปะเห็นปะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมีหินก้อนนี้ลืม ไม่อยู่เลยอะ อยู่ดีเพื่อนอยู่ดีแล้วก็โผล่หน้าออกมา แล้วก็ moonwalk moonwalk เฮ้ยเห็นคนนะเห็นหัวส้มๆ โอ้โหอุตส่าห์สะบัดหลอกกันนะ เอาไปรู้สึกว่าตานี้เซอร์วิ่งแบบไม่มี moveset ที่แน่นอนเลยอะ เออ
โอ้คนนี้เฟสแรกเสียด้วย นี่ข้างหน้านี่ปั่นต่อชัวร์ จะติดแล้วเนี่ย มาดิเพื่อนปั่นกันไม่ยับมันยัง เห็นนะครับเป็นยุคแรกที่คือ อ๋อก็ว่าทำไมปั่นช้า เสกห้องวีโอ้แย่ละทุกคนผมแพ้ไปครึ่งตัวแล้วทุกคน หลังจากเนี้ยคือทุกเครื่องจะปั่นไฟไวหมดโอ้แย่เลยตอนนี้คือ แย่ระดับหมอลำ เอ้ย เอ้ยโหฮิวด้วยนะฮิว99เอ้ยโอ้โหปิงไอ้ ไปขาดแล้วผม ปล่อยขาดเลย เอาจริงตอนนี้ผมแพ้ครึ่งตัวละ อย่างมากตอนเนี้ย ได้คนเดียวก็หรูแล้วเอาว่ามันไปเสกห้องวีแล้วอ่ะเครื่องมันจะปั่นไฟไวแบบพี่ดูดิมันจะปั่นแบบโคตรเร็วอ่ะ เจอ มีคนไปละ ใครเอ่ย ฉันไปเนี่ย ไม่ใช่นะผม10 วิยังไงไม่ทัน <laughs> คนบ้าอะไรขี้ซ้ำขี้ซ้ำ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้โอ้โหเก่งกับชิบหาย ถึงเพื่อนต่อจะด้วยนะคนนี้ บนทันอยู่ปะ เอาเจ็บมากสุดก่อน โอเค ถ้าเกิดฝืนดึงอย่างนี้แทงหลังวะไม่รู้นะ โอ้โหแทงหลังยังจะมีอยู่ อโยกอโยกอโยก มาดิ โอเค โอ้โหจนได้ ออกมาทางขวา2 คน แต่ผมไม่เจอหน้ายูอิเลยอะนี่ไง ไลฟ์วิ่งแต่ละคน เดาไม่ออก โอ้โหรู้นะแต่ไม่ทันนะผมไม่ได้เซียนขนาดนั้น
โอเคคนนี้เขารู้แล้วผมฉะนั้นก็ไม่ต้องไป browse going dark มัน ไอ้ อยู่ที่มันรู้ว่ะคนนี้ เอ้ย ผมว่าเครื่องนั้นติดแน่เลยเครื่องสุดท้ายอะเครื่องที่อยู่ทางซ้ายเราอะ เนี่ยเครื่องนี้น่าจะติดแน่เลย เดี๋ยวค่อยแบบ browse going dark ก็ดี โยกจนโดน โยกเยอะจนหลอนอะ เอ้ยไม่อยู่เครื่องหน้านี่หรอ ไม่อยู่อีกเครื่องนึงอยู่หลังนู่นอะ ไม่กล้าไปอะทุกคน โอ๊ยยิงวืด ปั่นมันไม่ได้ปั่นผมฉีกไปเครื่องหน้านู่นฉีกไปเครื่องหน้านู่น มาดิให้ โอ้โหจะติดแล้วอะเครื่อง จะติดแล้วจริง ดีที่แบบพอได้แบบได้ browse going dark อยู่ แต่เครื่องบนนู่นเนี่ยเครื่องของโซมาจะติดแล้วเหมือนกันนะผม ถ้าเกิดผมแขวนช้าหรือไปช้าก็เรียบร้อยติด เนี่ยบนนู่นน่ะขอแบบเพราะว่าโซมาปั่นอยู่เมื่อกี้ เนี่ยบอกแล้ว <laughs> โยกเพลินเลยนะสองคนนั้นน่าจะลุมปั่นเลยไม่น่าจะหิวไม่น่าจะอะไรกันหรอกน่าจะลุมปั่นแล้วก็น่าจะทันด้วยคิดว่าแล้วก็คนที่ไม่รู้ว่าตายหรือยัง ผมว่าอย่างมากก็แค่เฟส2เพราะว่าจำไม่ได้ว่าแขวนนี้ได้2ครั้งอะ อ๋อตายแล้วนี่ไงบอกแล้วลุมปั่นเลย นี่โอเค เพื่ออะไร ไอจะให้สาวรอดเลย อ๋อตายแล้ว ขอมาโซนนี้ก่อนนี่เจอแล้วไอเจอแล้ว อ๋อหลุมอยู่นั่นโอเค ด่านที่บนยากเวลาเจอปืน เพราะแม้มันเตี้ยผมมันก็เลยว่าพอแบบนั่นอยู่ พอยิงโดนอะไรโดนอยู่
Sky. For you, I'd reach so high. Across the ocean, I'd soar with pride. For you, I give up my dreams, my hopes, my view. For you, what more could I ever do?